ยังดู hmm. นี่ก็น่ากินนั่นก็น่ากินเจเรตโตก็น่ากินน่ากินไปหมดเป็นเวลาหกโมงเย็นค่ะเ,เพื่อนๆขายอยู่กันที่เพลโมนะคะก็มาหาอะไรนั่งดื่มก่อนที่จะไปทานข้าวนะคะ แวะกันที่ร้านคาเฟ่ลาจิโน่นะพอดีฉันไม่ได้อยากกินแอลกอฮอล์แต่ว่าอยากกินเป็นน้ำมะนาว mm hmm. เย็นๆชื่นใจเพราะว่าอากาศกร้อนมากค่ะเ <All right, S 1> พื่อนๆคาเฟ่ลาจิโน่เันแข้อันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่มน้ำผลไม้นะคะก็จะมีบอกเลยว่ามีแครอทมีจิงเจอร์มีออเรนจ์ hmm. นะคะมีซารปร มันก็เหมือนกับโจเอนจูสนะคะแต่ว่าราคาก็อยู่ที่6ยูโร6ยูโร how m u c h how m u c h ้ยยินป่าวเท่ามั้ยูโร6ยูโร how much 6หก six เนี่ย six six ยูโร yes six ยูโรเ w o ามั t o วอร์ o อั o วอรเท่าไหร่ FC จ้าเดี๋ยวนะเดี๋ยวเพื่อนๆใครที่อยากมาเที่ยวเออซิซิลีก็จะได้รู้กันนะคะว่าราคาประมาณเท่าไหร่กับน้ำผลไม้ แต่ว่าเนเชอร์เนเชอน้ำน้ำที่เป็นที่ไม่ใช่สมูทตี้มันก็อยู่ที่3าม <I S 1> อนด์แปดสิบยูโรนะโอเคค่ดูเดี๋ยวอัพเดอินเทอร์เน็ตเฮียเมาส้องมีอินเทอร์เน็ตนี่นะคะบรรยากาศโอเค I can turn it on มาแลค่ะนะ้ำมะนาว เสียไหมเสียค่ะน้ำเลมอนครันสดๆค่ะเพื่อนๆค่ะอร่อยมากไม่ผสมน้ำตาลเลยแบบสโนว์ชูการ์เนี่ยนะสโ s ว์ชูการ์เดี๋ยวเรามาลองวายกันนะ เขาขันสดๆดเลยเพื่อนๆเปรี้ยวชื่นใจมากแม่ ทินค่ะวิ่งวนแบบว่าฉันเปซี่ของเด z ะพิซ r e Okay โอเคตอนัเตป่หมายความว่ามึนๆนิดนึงนะเพื่อนๆวันนี้เหนื่อยวันคาน้อ่วันิกาโน่เอคาเฟ่เฟรโดกัมปานนะเยสฟ e ีดเยสฟีดเ t ส a n k you เรามาลองกันเพื่อนๆฟังไม่ถูกเขาพูด no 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 I I have no idea what's w h a t made of okay, so what is made of Show ชอ i ์ชอว์แ o บนี่อันนี้เป็นอะไรอ่ะนี่ก็เป็นทหมามจัดซีดนะ I think it's cream <S cream, cream. so sweet okay <try. S 1> yeah you try first อร mm. <c oughs> ่อยไหม อร่อยนะอเน, <Nice. S 1> เนาะอร่ออยมากืมเป็นไอกาแฟเป็นกาแฟปั่นอร่อยมากกาแฟแบบผมปั่นอร่อยมากสตรองกาแฟเรียนรีน่าแล้วก็ฟลุ๊ปแครวิตครีมอืมือนแบบเอ็ e s ์เพรสเซ่ใช่ขมๆอะแต่ว่า s <S ปัน่นเป็นเหมือนเซเลอร์ปี้อะเซเลอร์ปี้ปั่นแล้วก็มีครีม ใช่ใช่พรอมทรายค่ะอันนี้เป็นคอเฟ่นะคะวันนี้อร่อยเนาะอร่อยค่ะอ๋อร่อยดัง very very good cream very f i t อืมวันนี้ก็บรรยากาศสบายๆนะคะอร่อยดิซึ่งมีความเป็นเสลอร์ปี้มาก คาเฟ่เฟโดคาเฟ่เฟโด้อุ้ยหล่นใส่กางเกงเนี่ยดูสิอร่อยมากเพื่อนอืมอร่อยเก๋อร์เลยลิไลแค่เท่าไรนะเท่าไหร่สี่เยียร์สี่เยียร์ไม่สี่ กาแฟแพงกว่าสเปนส์ที่สุดเลยแพงแพงกว่าสเปนส์ที่สุดว้าวอร์นท์สไนเดอร์ยวนที่ชามยวนมากอร่อยเฉพาะแสั่งเพิ่มอีกก็ได้เดี๋ยวเราจะมากินตัวอร่อยมีทุกอะไรท์เดคร์้จมอเรมเรเบิร์สต์เดนท์ยูเค trust me mm. คำคือซีซารีสิงสาต่นนี้มันหวานมันอร่อยอะไรเข็มคุณอบไวน์คุณชอ big fan of wine Good o น e i s n ว it? อาคารแถวแบบนี้วายวายที่มีไม่ทั้งในสเวียนไม่ Headbutt not very good with wine p a p i l l i n ใช่ไหมเรียก Headbutt มัจะไม่ปิดวันนั้อยู่คอดั <c oughs> อร่อยมากเมื่อนทันเป็นคนชอบกินกาแฟนะแล้วพอมีกาแฟปั่นแบบตเตลอเอปี้ยงเนี่ยขมๆอะ่ะครีมมันหวานแล้วฉันมันฉันไม่ได้ชอบหวานมากแต่อีตัวเนี้ยมันอร่อยละมุนเสตได้ซื้อมาแล้วใหญ่เลยเราก็ต้องกินให้หมดอ้าว So elegant. <laughs> it's in your hair, baby. Hmm. <laughs> hmm. Sweet. I prefer this one. You can eat the orange bit. It's for you You have <c oughs> อร่อยเชื่อมอร่อหวานสุยเขาเอามาเชื่อมอ,ะ <All right. S 2> อ่ะเด็ดพิเศษอีกนะชิ้นนี้ไอเคนี่ก็เป็นเมนูต่างๆนะคะ ของทางร้านค้าเสียหายแต่เจ็บพอม,มีอุ้ยลูกไนทยเรนเอาเ็นลูิโน,โน <Search coffee. S 1> คุณลุงเข็นน้ำปั่นขายจ้าโอ้ยส o so c ค t e s so เ c u ว